ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมประเทศไทยกับกัมพูชาถึงทะเลาะกันมาเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังครับ ร้อนเนาะช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะและนอกจากอากาศที่มันร้อนแล้วเนี่ยประเด็นบ้านเมืองของเราก็ร้อนเหมือนกันครับเพราะล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยได้มีเหตุการณ์การปะทะและข้อพิพาทกันระหว่างไทยบ้านเรากับกัมพูชาเกิดขึ้นมาจนถึงขั้นที่ว่ามีทหารเนี่ยเสียชีวิตเลยซึ่งเป็นเรื่องราวที่ใครหลายๆคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันมากและดูเหมือนว่าความรุนแรงตรงนี้เนี่ยมันจะทวีคูณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเอาเป็นว่าในวันนี้ผม F Pongpitak นะครับจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันว่าเรื่องราวความเป็นมาระหว่างความขัดแย้งไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันมีมายังไงมันเกิดขึ้นมาตอนไหนและเหตุการณ์ปัจจุบันมันเป็นยังไงเดี๋ยวสรุปและวิเคราะห์ตามฉบับ F Pongpitak ให้ฟังละกันนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะครับผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยละกันนะจ๊ะอ่ะถ้ากดกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาได้มีเหตุปะทะกันเกิดขึ้นที่สามเหลี่ยมมรกตที่เป็นชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาใกล้กับเขตชายแดนลาวซึ่งการปะทะในครั้งนี้เกิดจากการที่ต่างฝ่ายต่างก็อ้างว่าทหารของตนเนี่ยได้ลุกล้ำเขตไปยังอีกดินแดนหนึ่งโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือการขอมาก่อนโดยทางฝั่งไทยเนี่ยได้แจ้งข้อมูลว่าทหารกัมพูชาได้ลุกล้ำและเดินเข้ามาในเขตของไทยโดยที่ไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าทำให้ทหารไทยที่กำลังลาดตระเวนเกิดความเข้าใจผิดจนเกิดการปะทะกันขึ้นมาส่วนทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็มีรายงานว่าทหารของเขากำลังลาดตระเวนในพื้นที่ของตัวเองอยู่เช่นกันแต่ด้านถูกยิงแบบไม่ทันตั้งตัวและจากการปะทะในครั้งนี้ก็ทำให้ทหารฝั่งกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งคนและนั่นเลยทำให้เรื่องราวความขัดแย้งเกี่ยวกับเจ้าข้าวเจ้าของดินแดนในอดีตเนี่ยกลับมาระอุอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้าแล้วไอ้พื้นที่ที่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นของใครกันแน่มันเป็นของไทยหรือกัมพูชาคำตอบตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าผมตอบไม่ได้เหมือนกันฮะเนื่องจากว่าจากจุดที่เกิดเหตุที่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตนี้เนี่ยมันยังเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีการปักหลักอย่างชัดเจนระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะในอดีตสมัยสงครามที่แห่งนี้เคยเป็นเขตอิทธิพลของขบวนการคอมมิวนิสต์มาก่อนหลังจากนั้นมันก็ได้กลายมาเป็นที่ตั้งฐานทหารและด่านการค้าเล็กๆของทั้งสองประเทศฉะนั้นความชัดเจนในการครอบครองสิทธิดินแดนแห่งนี้มันเลยบอกไม่ได้ว่าใครเป็นเจ้าของแล้วทีเนี้ยพอมันคลุมเครือคลุมเครือมาเรื่อยๆมันก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นมาโดยตามข้อมูลเนี่ยได้บอกไว้ว่าทางฝั่งไทยเรายึดแผนที่การตีดินแดนของประเทศหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเป็นการกะระยะเดียวกับที่เคยตกลงไว้กับฝรั่งเศสเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีก่อนโดยจะมีอัตราส่วนอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อ ห้าหมื่น และถ้าตีตามนี้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของไทยแต่ว่าทางกัมพูชาครับเขากลับใช้สิทธิ์ตามแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นมาตั้งแต่สมัยยุคล่าอาณานิคมเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีก่อนที่จะมีประเทศกัมพูชาเกิดขึ้นมาเช่นกันซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะทางฝรั่งเศสตอนนั้นน่ะที่เขาเขียนแผนที่ขึ้นมาเขาเขียนผิด หรือเขาเหลี่ยมกันแน่ เพราะว่าถ้าอ้างอิงจากสิ่งที่ไทยกับฝรั่งเศสเคยตกลงกันอะระยะที่มันควรจะเป็นมันจะอยู่ที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น แต่ทางกัมพูชาเขาอ้างว่าฝรั่งเศสเขาเขียนแผนที่ในระยะ หนึ่งต่อ สองแสน ขึ้นมา ฉะนั้นเราก็ต้องยึดหลักตามนี้ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นเขตดังกล่าวก็จะเป็นของกัมพูชาทันทีนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เผื่อใครไม่เห็นภาพนะ ลองจินตนาการตามคำพูดที่ผมจะบอกจากนี้ก็ได้ว่าแบบอ่ะมันมีแผนที่โลกอยู่ฉบับหนึ่งที่จะมีพื้นที่ติดระหว่างไทยกับกัมพูชา แล้วทีเนี้ยเรามีปากกาอยู่ด้ามหนึ่งครับ ลากเส้นเขตแดนตามระยะที่เรากำหนดไว้เลยหนึ่งต่อ ห้าหมื่น มันก็จะได้เป็นประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าสมมุติเป็นกัมพูชาที่ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อ สองแสน ก็จะเป็น feel เหมือนกับว่าเราซูมแผนที่ออกมาให้พื้นที่เนี่ยมันเล็กลงไปอีก แต่ว่าปากกาที่ใช้ขีดเนี่ยมันยังมีขนาดเท่าเดิม ซึ่งถ้าเกิดว่าขีดเส้นด้วยระยะหนึ่งต่อ สองแสนเนี่ยผลที่ออกมาก็คือพื้นที่ที่เคยเป็นของไทย มันก็จะไปอยู่ทางฝั่งของเขมรนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับมันเลยกลายเป็นจุดที่ทำให้เกิดความระแคะระเคืองจนเป็นเหตุที่ทำให้เกิดการปะทะกันอยู่บ่อยๆนั่นแหละ และนี่ก็คือข้อมูลตามความเข้าใจของผมเกี่ยวกับปัญหาระหว่างประเทศไทยและกัมพูชานะ ซึ่งอันนี้คือการตีความและอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดแบบสากลสากลเลยนะ แต่ทีเนี้ยบางคนที่เคยอาจจะรู้ข้อมูลมาก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยพี่ทำไมผมฟัง original มาทำไมมันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยล่ะอ่ะถ้าเกิดให้ผมอธิบายตามฉบับ original สั้นๆเลยเนี่ยจริงๆอ่ะไทยเราอ่ะเคยตกลงกับฝรั่งเศสไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย นู่นเลยที่ตอนนั้นอ่ะประเทศกัมพูชายังไม่ประกาศเอกราชเลยว่าไทยเรากับฝรั่งเศสจะมีการแบ่งพื้นที่กันแบบ watershed หรือว่าการจัดสรรปันน้ำกัน ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะแบ่งพื้นที่โดยการใช้จุดสูงสุดของภูเขาเป็นตัววัดจากการไหลของน้ำเป็นการแบ่งพรมแดน ฉะนั้นถ้ายึดตามนี้เนี่ยพื้นที่ตรงข้อพิพาทก็จะเป็นของไทยเรา แต่ทว่าพอกัมพูชาประกาศเอกราชหรือก่อตั้งประเทศแล้วก็ปลดแอกจากฝรั่งเศสมาเนี่ยจู่ๆก็มาบอกว่าแบบเอ้ยพื้นที่ตรงนี้เป็นของกัมพูชานะ เนื่องจากว่าตามหลักแผนที่ที่ฝรั่งเศสเขาเคยทำไว้อะเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่าอัตราส่วนของพื้นที่ที่อยู่เนี่ยมันจะต้องเป็นหนึ่งต่อ สองแสน ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็ต้องเป็นของกัมพูชาอย่างแน่นอน ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกเลยว่า ผมไม่รู้ว่าฝรั่งเศสเขาเขียนผิดหรือเขาเหลี่ยมมาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะ แต่ผลที่ออกมาก็คือระยะที่มันไม่ตรงกันแบบที่เคยคุยกันไว้ แล้วพอมันตกลงกันไม่ได้เนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นปัญหากัน ทีเนี้ยพอมันสะสมกันมาเรื่อยๆอ่ะทางกัมพูชาเขาก็ไปร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ และก็ได้มีคำตัดสินออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ในรอบแรกว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ ได้มีคำพิพากษาในคดีระหว่างไทยกับกัมพูชาเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ของปราสาทพระวิหารว่าตัวปราสาทตั้งอยู่ในอาณาเขตของกัมพูชา และให้ประเทศไทยถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่พร้อมคืนวัตถุโบราณที่เคยนำออกไปทันที โดยคำตัดสินนี้อ้างอิงตามแผนที่ที่แนบมากับสนธิสัญญาระหว่างไทยกับฝรั่งเศสในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย ที่กัมพูชานำมาเป็นหลักฐานในการฟ้องร้อง ซึ่งก็โอเคแหละถ้าศาลเขาตัดสินแบบนั้นก็มันมีหลักฐานนะนะแต่ประเด็นสำคัญของเรื่องพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ที่ตัวปราสาทเขาพระวิหารไงเพราะปัญหามันอยู่ที่พื้นที่โดยรอบปราสาทเขาพระวิหารเนื่องจากว่าไทยได้มีการแบ่งเขตแดนตามที่เคยตกลงกับฝรั่งเศสไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วซึ่งก็มีการปักหลักเขตแดนไว้อย่างชัดเจนจนไทยเราเนี่ยมีการขึ้นทะเบียนพื้นที่ไปในหลายๆจุดที่เป็นข้อพิพาทมาตั้งแต่ เก้าสิบ ปีที่แล้วด้วยแถมไทยเนี่ยก็ยังมีการทำนุบำรุงรักษาพื้นที่ดังกล่าวมาโดยตลอดตั้งแต่นู้นจนถึงปัจจุบันอีกฉะนั้นตามหลักแล้วพื้นที่ที่ว่าก็ควรจะเป็นของไทยนะแต่ทว่ากัมพูชาเขาก็ไม่ยอมครับเพราะทางนั้นนะเขาก็อ้างว่าก็ตัวปักหลักเขตแดนมันไม่มีอยู่นี่ฮะ ใช่มันไม่มีอยู่ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีไงแล้วมันหายไปไหนล่ะคำตอบคือไม่มีใครรู้เหมือนกันครับแล้วนั่นมันก็เลยส่งผลให้เกิดความคลุมเครือขึ้นมาแล้วความรุนแรงเนี่ยมันก็ทวีคูณขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือคศสองพัน เนี่ยทางไทยกับกัมพูชาเขาอยากลดความตึงเครียดในพื้นที่นี้ลงก็เลยทำการจัดตั้ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และจัดทำหลักปักเขตแดนใหม่ขึ้นมาทำให้ชัดเจนเลยว่าพื้นที่ไหนเป็นของกัมพูชาพื้นที่ไหนเป็นของไทยและพื้นที่ไหนยังไม่ได้ตัดสินก็ให้กลายเป็นพื้นที่ไร้การครอบครองไปนั่นเองซึ่งฟังดูแล้วก็ค่อนข้างดีเลยนะแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับเนื่องจากว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ขมุกขมัวกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะฉะนั้นยังไงมันก็ต้องมีเหตุได้ปะทะกันเล็กๆน้อยๆจนถึงขั้นกลางกันอย่างแน่นอนและในช่วงกุมภาพันธ์จนถึงเมษาปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเหตุการณ์ก็ทวีความรุนแรงขึ้นครับเมื่อทหารไทยและกัมพูชาณพื้นที่เขตเขาพระวิหารและวัดสิกขาคีรีสวาระได้มีการปะทะครั้งรุนแรงเกิดขึ้นและครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการใช้ทั้งปืนใหญ่ปืนคกและอาวุธหนักกันอย่างเต็มรูปแบบแบบไม่ยั้งเลยโอ้โหบอกเลยว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีแบบไม่หยุดเลยครับมีทั้งทหารและประชาชนทางฝั่งไทยและกัมพูชาได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สู้ดีแถมมีวี่แววว่าจะยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆอีกและนั่นเลยทำให้ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยตัดสินใจที่จะยื่นเรื่องนี้ต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ เพื่อให้ตีคำตัดสินคำพิพากษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ใหม่อีกครั้งโดยรอบนี้เนี่ยต้องการให้ศาลชี้ชัดไปเลยว่าพื้นที่โดยรอบปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยควรจะตกไปอยู่ในเขตดินแดนของประเทศใดกันแน่ซึ่งผลที่ออกมามันก็ได้สร้างความตกใจให้กับใครหลายๆคนเป็นอย่างมากเพราะหลังจากนั้นเพียงแค่สองปีหรือในปี สองพันสิบสาม เนี่ยศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็ได้ออกคำวินิจฉัยใหม่ออกมาว่าพื้นที่ที่ติดตัวกับปราสาทจำเป็นจะต้องมีการเข้าถึงและดูแลรักษาฉะนั้นพื้นที่นี้ควรจะอยู่ใต้การควบคุมของกัมพูชาหรือพูดง่ายๆก็คือกัมพูชาเป็นผู้ชนะจากคำตัดสินไปนั่นเองส่วนไทยเราครับก็ต้องยอมรับคำวินิจฉัยในแง่ของการถอนกำลังออกจากพื้นที่ตัวปราสาทนะคำวินิจฉัยมันออกมาแบบนี้แล้วมันก็ควรจบถูกปะแต่ ความคลุมเครือมันก็ยังไม่จบครับเพราะต่อให้ศาลเนี่ยจะหยิบเคสนี้ขึ้นมาตัดสินแล้วแต่ศาลก็ยังไม่ได้ระบุเขตแดนที่ชัดเจนหรือกำหนดพิกัดใหม่ขึ้นมาแต่อย่างใดเลยนั่นเลยทำให้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนมาถึงวันนี้ครับพื้นที่รอบนอกดังกล่าวที่แบบขึ้นทะเบียนกับไทยแล้วแต่ศาลบอกว่าให้ไปเป็นพื้นที่ของกัมพูชามันก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีสถานะข้อพิพาทกันต่อไปสุดท้ายก็กลับมาอยู่ในยุคปัจจุบันที่ไม่มีการตีวัดพื้นที่อย่างชัดเจนจนได้มีการปะทะเกิดขึ้นมาล่าสุดเมื่อปลายเดือนที่แล้วนั่นเองครับและนี่นะครับก็คือบทสรุปข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาตามความเข้าใจของผมเองนะฮะซึ่งถ้าข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยด้วยและสามารถแท็กเวลาชี้แจงได้เลยนะครับบางทีมันอาจจะมีตกหล่นบ้างก็ขออภัยด้วยจริงๆแต่เดี๋ยวก่อนนะคลิปยังไม่จบนะฮะเพราะตอนที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมาเนี่ยส่วนตัวผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆอ่ะเพราะถ้าสาเหตุที่ทำให้เราต้องทะเลาะกับกัมพูชามันคือเรื่องดินแดนจริงๆเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเรื้อรังขนาดนี้นะด้วยความสงสัยผมเลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วก็ถึงบางอ้อเลยครับว่าเฮ้ยมันมีปัจจัยแบบยิบยิบย่อยๆภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็มีหลายปัจจัยอีกด้วยซึ่งถ้าจะให้ยกตัวอย่างปัจจัยเด่นๆเลยนะก็จะมีแบบเรื่องของจุดต่างๆตามขอบชายแดนที่เป็นพื้นที่ไร้การครอบครองที่จุดเหล่านั้นมักจะมีเคสของทหารกัมพูชาเขาลุกล้ำเข้าไปใช้พื้นที่ส่วนตัวมาก่อกองไฟบ้างก็มีมาตั้งแคมป์ก็มีหรือเอาง่ายๆคือไม่ทำตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทั้งๆที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ตกลงกันไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางไม่มีการปักหลักหรือยึดแต่อย่างใดจนกว่าจะมีคำตัดสินออกมาแล้วพอไทยเข้าไปคุยเนี่ยทางฝั่งนั้นเขาก็ไม่ยอมครับสุดท้ายก็กลับมาอีลูปเดิมก็คือการปะทะนั่นเองซึ่งเอาจริงๆถ้ามองว่าเป็นการกดดันหรือยั่วโมโหเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ผลเลยฮะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันก็แย่ลงไปอีกครับเมื่อล่าสุดที่ผ่านมาครับทางฝั่งกัมพูชาเขาได้มีมาตรการตอบโต้ไทยที่ไม่ยอมให้พื้นที่มาอย่างไม่หยุดด้วยการปิดพรมแดนบ้างก็มีแบนสินค้าแบนละครแบนซีรีส์ไทยก็มีหรือแม้แต่การลด bandwidth อินเทอร์เน็ตจากไทยก็มีเช่นกันและดูเหมือนว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะก็ถือว่าไม่ยอมแบบเต็มรูปแบบเลยแหละซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผลที่ออกมาจะเป็นแบบไหนเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้คิดว่าเรื่องราวมันจะจบแบบไหนมันจะเป็นยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็อยากให้แสดงความเห็นกันอย่างสุภาพแล้วก็มีวิจารณญาณในการแสดงความคิดเห็นด้วยแล้วกันนะครับผมก็นี่คือสรุปตามที่ผมเข้าใจมาทั้งหมดนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมถ้าเกิดชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปหน่อยละกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ